ใจเย็นๆวัยรุ่น เอ้ยคุยกันดีๆก็ได้ โอเค โอ้ยเกือบนึกว่าตายละ โอเคครับ สวัสดีครับ เราผู้ชมทางบ้านที่อยากเป็นคนรวยและมีบริษัทเป็นของตัวเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map Rich Company Tycoon นะก็เป็น map แนว Tycoon นั่นแหละที่ ซานูซานีซังนั่นนะครับไม่มีอะไรมาก โอเค น่า ก็เกมนี้ก็สร้างมาเมื่อวันที่ 26 เดือน 10 ของ 2021 ก็ น่าจะ 3 เดือนมาได้ละ นะครับ ก็มี New Code ขอบคุณก่อน ปึ๊บ โอเคจะเข้าตัวเกมกันดีกว่า ก็ผมเข้ามาเล่นแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็อัดคลิปแล้วแหละ แต่ มันติดเสียงเพลงในเกมลืมปิดนะฮะ ก็เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่ๆครับ อัดใหม่แล้วกัน <laughs> โอเคซ่ามีตังค์อยู่ 7,000 ซื้อให้หมด อือฮึ วอไม่ต้องจำเป็นนะไม่ใช้ ซึบสร้างสร้างสร้าง โอมแพงจังวะ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปสำรวจแมปกันดีกว่า เนี่ยมีรถด้วย ถามว่ารถนี้เอาจากไหนนะครับ นั่งหน้าดิ นั่งหลังทำไม โอเค เนี่ยก็เข้าไปเล่นแล้วแหละ ก็พอรู้แล้วสำหรับรถที่ใครจะเอานะครับ คุณจะต้องมาตรงนี้นะครับ Buy Basic Car โดยที่คุณจะต้อง Join Group แล้วก็กดไลค์เกมนะครับ คุณก็ได้รถนี้มา เฮ้ย จะเข้าไปข้างในจังใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพาสำรวจแมปกันดีกว่า อะไรเนี่ย เนี่ยเพิ่งเวลาซาฟา Your friend start แข่งรถเฉยๆไม่มีอะไร วี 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 นี่ฮะ นี่คือวิถีชนคนรวยนะฮะ ก็ขับรถเล่นคนเดียวไปวันๆ เงาๆอยู่คนเดียว alone นะฮะ วิถีคนรวยก็อย่างนี้แหละ ก็แบบมีสนามแข่งใน ชายหาดนะฮะ สุดยอดมาก ยอดปะกลับไร้สาระ <laughs> ไร้สาระอีกเฮ้ย โอเค เข้ามา เก็บเงินเก็บ มีอยู่20,000อ่ะ20,000ก็ซื้อโหแพงจังวะ อัปเกรด700อัปเกรด5,000จะไปเยอะอันเป็น Robux นะมันน่ารำคาญมาก wall อ่ะ wall กำแพง wall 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 อีกแล้ว window อ่ะ window laser door roof roof อ๋ออ๋อ เกียร์ อ๋อโอ้ holy shit holy shit แพท อ่าฮะ 5 4 2 season 2 teleport โอ้โอ้ ฟรีครับผม อ่าฮะ 1,200เลยเหรอไอ้พันเออ1,200 3,500 4,000เกมนี้ก็จบเร็วดีนะแป๊บแป๊บซื้อแป๊บซื้อจะจบอีกละเฮ้ย tycoon เป็น tycoon ที่จบเร็วจริงๆเลยอะ7,000เอาซื้อดิอ่ะ7,000โอเค เราจะไปลุกลามบ้านเพื่อนกันหน่อย เพราะผมมีซอสยังไงล่ะ ย่าย่า ย่า <laughs> ไม่ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้ อีฮี เก็บเงินไม่ได้อ้าว เข้ามานี่ไม่รู้เลยกล่องนี้คืออะไร โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคกล่องอะไรไม่รู้ไม่ควรแตะต้อง สีเขียวอ่ะ ฮีโอ้ อ่ะฮะ สีเขียวนี่เหมือนจะเป็น พิธีคนจนนะครับก็หากล่องในกล่องก็จะมีเงินแรนดอมให้คุณนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีปัญญาหาเงิน ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตั้งบริษัทอันกระจิตกระจ้อย ใจเย็นเพื่อน <laughs> ใจเย็นอ๋อไปแล้ว โอเคนะแล้วก็ต้องใช้วิธีในการเก็บกล่อง อืส อืสโอเคได้เยอะอยู่นะทีละ5,000ทีละ5,000หรือเปล่าไม่รู้นะ เออเออก็ได้เยอะอยู่นะไม่500อ่ะน้อยสุดก็น่าจะ100ครับ มากสุดก็น่าจะ5,000เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย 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 โอเคนะครับวิถีคนจนก็งี้แหละเก็บกล่อง แล้วจากนั้นคุณก็เอาเงินที่คุณได้จากกล่องนั้นไป สร้างบริษัทของคุณ แล้วก็ให้เครื่องจักรทำงานแทนคุณยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครซื้อ ซื้อไปซื้อ เออใจเย็น เอาเหรอคิดว่าแน่อะฮะ ไม่แน่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เก็บกล่อง อึ๊บ จัดการบริษัทเราก่อนเฮ้ย ชะ ซื้ออ่ะซื้อ โห14,000 16,000อืม คำแพงคำแพง มันนี่เชียร์โอ้โอ้โอ้ This is sword ย้ายไม่ได้ไม่เลย กด support package driver โอ้ I am Dark Vader เวอร์ชัน Roblox ชั้น3อ่ะ teleport ไปชั้น3โหเกมมันก็เล่นง่ายเกินไม่มีอะไรเลยเนี่ย ซื้อดิ เอาซื้อดิเออ อ่ะ อ่ะโอ้โห โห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 กินเงินจัดจัด ไม่เป็นไรเงินหาง่าย เพื่อน test ดาบหน่อย test ดาบหน่อย อื้อจ้า เฮ้ย โอเค พิธีคนจนต่อไปเก็บกล่อง เก็บกล่อง เกมนี้ไม่ถึงขั้นต้องเก็บกล่องก็ได้จริงๆ เราสร้างบริษัทของเราเสร็จแล้วก็มีเงินใช้แล้วครับทุกคน นะครับก็จำไว้นะครับสำหรับคนที่จะเป็น พนักงานบริษัทคุณอย่าคิดที่จะเป็นพนักงานเลยถ้าคุณอยากรวย มันก็ไม่เชิงไหมอะ อืม อืม อยากรวยก็เป็นเจ้าของบริษัทเออ บายด็อปเปอร์ไง อ๋อ อะไร อะไร เอาเกมไปหมดแล้วเอา โบเคน เอาเกมระเบิดแล้วคุณผู้ชม โอเคครับเนื่องจากโอ้โห โอ้โห ดู แปลว่าเกมมันกำลังระเบิดนะครับ ผมขอออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ขออนุญาตนะครับโอเคกลับเข้าเกมอีกครั้ง ชีส น่าจะหายบั๊กแล้วมั้ง โอเค ไหนลองซื้อใหม่ดิ โอเคไม่เก็บตังค์ฉันละ อีกละอีกละ อีกละอีกแล้วนะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะเอาจริง โอ้โห โอเคครับ เอาว่าเกมกระจอกมากๆครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวเกมหรือเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ โอ้โห ดูดิ ก็น่าจะที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เอาว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ See you next time. Goodbye. ฮิไปเลยเฟรมไคเซอร์ ผิดเรื่องผิดเรื่อง